สวัสดีค่ะ
ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้หลังจากที่หมู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่แหละมันหมู่บ้านคืนนี่ค่ะพี่น้อง กินอันข้าวกินน้ำสังสรรค์ปาร์ตี้วันคริสต์มาสสองมื้อติดกันแล้วค่ะพี่น้องมีแต่กินกับเจ้าค่ะมื้อนี้ก็เลยได้โอกาสค่ะพี่น้อง หลังจากพาลูกกินข้าวเที่ยงแล้วก็เลยพากันออกมาย่างค่ะพี่น้องกินลมชมวิวในจักหน่อยเพราะว่าบ่ได้ออกมาโดนแล้วค่ะ นี่ก็สิพากันย่างเล่นย่างหัวไปนี่แหละค่ะพี่น้องบ่ทันได้ไปฮอดไสดอก มันสิค่ำล่ะค่ะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หน้าหนาวก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะหนาวค่ะ อันนี้ก็อยู่หนองน้ำเฮา มองเก่ามองเดิมค่ะ พี่น้องเพิ่มเติมคือความหนาวเนาะ แต่บ่ทันมีหิมะค่ะ ปีนี้ <coughs> จักอากาศก็จักมันเป็นแนวใด เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวค่ะ เอาอันนา
ค่ะ
รายงานตัวสิ เว้าลาวกับมาม่าโอเคเดี๋ยวมาม่าสิสอนภาษาอีสานให้
ค่ะ
อือฮึ อัน สวัสดีค่ะ พูดตามสิลูก
สวัสดีค่ะ
พูดดังๆ
สวัสดีค่ะ
หนูซื่อ
หนูชื่อ
น้องอันนา
น้องอันนา
พูดลาวไม่ใช่พูดไทย น้องอันนา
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 <laughs> อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ อายุ15 ปีค่ะว่าสิ อันนาอายุ15 ปีว่าไหม
อายุอันนาเป็น15 ปี
<laughs> อัน สิมาฟังอันนาว่าอันนาเว้าลาวเก่งบ่เก่งเด้อเดี๋ยวมามาสิสอนอันนี้คำนี้ให้ อ้าว อันนาพูดตามนะอันนาเว้านำแม่เด้อ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ ยักษ์เล็ก
<laughs> พูดดังๆ โอเค นอกมา มาลันมาอยู่ข้างหลัง
Aber Malon, meine Haare.
วิวนี่จะดู อันนาพูดใหม่
Hm.
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ตอนนี้แม่มาลันกำลังสอนน้องอันนาเว้าภาษาไทย เอาสิน้องอันนาสิเว้าได้บ่คำว่า ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเว้าเร็วๆเลย10เทื่อบ่ให้ผิด
ยักษ์ไล่ ยักษ์ใหญ่ไล่ เล็ก
<laughs> นอกมา เอาอีก
ยักษ์ใหญ่ไล่เล็ก
<laughs> เอาอีก
ยักษ์ใหญ่ไล่เล็ก
ตั้งใจ เอาใหม่
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
<laughs> Nochmal schneller.
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
Und noch einmal.
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ใหญ่ยักษ์ไล่เล็ก
<laughs> โอเค Mama hat noch eine. กล้วยตานี
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายหีเวียว
<laughs> Du musst konzentrieren, ja? Nicht falsch sagen, okay? Das wird schlimmer. <laughs> Nochmal. กล้วยตานี
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายวิเหียว
กล้วยตานี
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายวิเหียว
หิ้วหวีไป
หิ้ววีไป
หิ้วหวีมา
หิ้ววีมา
กล้วยตานี
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายวิเหียว
หิ้วหวีไป
หิ้ววีไป
หิ้วหวีมา หิ้วหวีมา
หิ้ววีมา
Und jetzt alleine.
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ลายวีเหียว
หิ้วหวีไป
หิ้ววีไปหิ้ววีมา
Noch einmal alleine. Konzentriert dich.
กล้วยวีมา
Nochmal. กล้วยตานี กล้วยตานี
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายวีเหียว
หิ้วหวีไป
หิ้ววีไปหิ้ววีมา
Nochmal alleine.
ครับ
Ich weiß den Anfang nicht.
กล้วยตานี
กล้วยตานี หวยวีไป หวยบีมา
โอเค good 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 eins zwei drei ตอนนี้มาลอน คิวของมาลอนแล้ว ตอนนี้คิวของมาลอนแล้วเอามาลอน หัดพูดภาษาไทย <laughs> ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
Was?
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
Ich weiß nicht.
พูด
ยัก
ยักษ์ใหญ่
ไล่ใหญ่
ไล่ยักษ์เล็ก ไล่ ไล่ ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ไล่
ไล่ยักษ์เล็ก
ใหญ่ลักแยก Keine Lust.
นอกมา
Nein.
ลักใหญ่โอ้ยลักใหญ่ว่ะยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ ลัก
ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เล็ก
Und jetzt schneller.
Nein.
Doch,
Nein.
Probier mal.
Ich kann nicht mal.
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ ลัก
นะคำยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
Ich mach nicht.
โอเค Die letzte กล้วยตานี
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายหวีเหี่ยว
หิ้วหวีไป
หิ้วหวีไป
หิ้วหวีมา
หิ้วหวีมา
Super, geht doch. Und jetzt schneller. กล้วยตานี
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายหวีเหี่ยว
หิ้วหวีไป
หิ้วหวีไป
หิ้วหวีมา
หิ้วหวีมา
Jetzt alleine.
Ich weiß nicht.
เอาเร็วๆคำขึ้นต้นว่าไง
Nicht.
เออตัวคำ เดี๋ยวมาลอนแนะนำตัวดิเป็นภาษาอีสาน สวัสดีครับ พูดสิลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
มาลอนครับ
มาลอนครับ
ผมอายุ
ผมอายุ
10 ปีครับ
10 ปีครับ
มาลอนบอกภาษาอีสานอีกตอนน่ะ เห็นไหมตัวอะไรกำลังว่ายน้ำมา นก
นก
นก อันนี้อะไร อ่ะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร มือ
อืม
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
นิ้วชี้
นิ้วชี้
นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
อันนี้อะไร จมูก พูดสิจมูก
หมก
อันนี้
จมูก
จมูก
Oh ja, eine weiche Matratze.
Wer ist zuerst da oben?
No.